เรื่องที่ผมเตรียมมาในวันนี้นะครับ มันเกิดจากประเด็นที่ว่า ผมรู้สึกว่าพอผมเปิดสอน INSO Class เนี่ยแล้วมันมีกลุ่มคนที่มาเรียน INSO Class เนี่ยเขาเกิดมุมมองบางอย่างแล้วผมรู้สึกว่ามันจะมีการบ้านแนะนำตัวถูกไหม ว่าคุณสนใจโครงการไหนเนี่ยแล้วทิศทางการความสนใจของคนน่ะมันไปโฟกัสกับโครงการคอนโดนะครับคอนโดที่อยู่ติดตามแม่น้ำคอนโดที่อยู่ติดตามแม่น้ำนะครับติดแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เริ่มมีน้องคนนึงถามขึ้นมาว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆเทรนด์คอนโดในปัจจุบันเนี่ยเราต้องไปโฟกัสคอนโดที่มันอยู่ติดแม่น้ำพี่ นะครับ มันกำลังมาหรือเปล่าความน่าสนใจมันเกิดขึ้นกับโครงการเหล่านี้มากเป็นพิเศษแปลว่าทิศทางคนการยอมรับของคนมันเริ่มมองหาการอยู่อาศัยในรูปแบบนี้จริงๆเหรอนะครับ มันให้ความสนใจกับการอยู่อาศัยในรูปแบบนี้จริงๆเหรอผมฟังปุ๊บผมก็รู้สึกว่า จริงหรือเปล่านะครับจริงหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรนะครับ สถานการณ์ที่นักลงทุนเนี่ยมันมีประเด็นของนักลงทุนเข้ามาประกอบนะครับสำหรับโครงการใน วิวที่อยู่ติดกับแม่น้ำทำเลที่อยู่ติดกับแม่น้ำนะครับสิ่งที่ผมจะมาแชร์ก็คือว่า น้องถามมาว่าทิศทางเนี่ยเทรนด์มันมาทางนี้แปลว่าคอนโดติดแม่น้ำเนี่ยมันไปได้จริงใช่ไหมมันได้รับการยอมรับจริงๆไหมหรือทิศทางคนในปัจจุบันมองหากับการอยู่อาศัยในรูปแบบนี้มากกว่าการอยู่อาศัยในรูปแบบอื่นจริงๆใช่ไหมนะครับเห็นตลาดการลงทุนมันมีคนแห่กันเข้าไปนะครับผมจะบอกงี้ครับ จริงๆแล้วอ่ะนะครับทุกทำเลมันมีการพัฒนาโครงการอยู่ต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำเลที่อยู่ตามในเมืองสุขุมวิทที่อยู่ตามแนวรถไฟฟ้าอยู่ตามที่ต่างๆเนี่ยเพราะว่าอะไรการพัฒนาเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ทำให้เราตีความว่าเฮ้ยโครงการที่อยู่ในวิวแม่น้ำเทรนด์ของวิวแม่น้ำมันจะตอบโจทย์ทั้ง real demand ตอบโจทย์ทั้งนักลงทุนเนี่ยมันดันเป็นจังหวะเวลาที่อะไร ที่ developer ไม่ได้พัฒนาโครงการบนเส้นคอหลักของรถไฟฟ้าต่างหากเพราะอะไรเพราะต้นทุนของที่ดินเหล่านี้มันสูงขึ้นแล้วนะครับแล้ว developer คิดว่าถ้าพัฒนาไปไม่มีคนซื้อ developer ก็เลยเลือกที่จะขยับการพัฒนาออกไปสู่รอบนอกนะครับแต่พอออกไปสู่รอบนอกเนี่ยมันจะมี2ทางเลือกออกไปสู่รอบนอกที่อยู่ตามแหล่งชุมชนไม่มี value อะไรก็ต้องคุมด้วยราคา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ developer ขยับไปหาทำเลที่มี value อย่างอื่นมาประกอบล่ะโอกาสในการทำราคาโอกาสในการทำ story ในการเล่าเรื่องมันก็ง่ายขึ้นถูกไหมถูกไหมดังนั้นมันก็เลยเป็นจังหวะประจวบเหมาะกับสถานการณ์ตอนที่ developer ชะลอการเปิดตัวโครงการบนถนนรถไฟฟ้าที่เป็นคอหลักอย่าง BTS อย่างเส้น MRT เพราะสู้ราคาที่ดินไม่ไหวเพราะรู้ว่าถ้าซื้อราคาที่ดินประมาณนี้มาต้องขายคุณในราคาเท่านี้แล้วพวกคุณจะไม่เอากันหรือตลาดนักลงทุนไม่เอากันเขาก็เลยต้องไปมองหาทางเลือกตัวอื่นและทางเลือกตัวอื่นที่มีภาษีแล้วได้ value ในการเชียร์ขายได้ง่ายสุดก็คือแม่น้ำนะครับมันก็เลยกลายไม่แปลกหรอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่ developer พักจากการเปิดตัวโครงการในเมืองเนี่ยเฮ้ยทำได้ตรงไหนอะอ๋อตรงนี้ก็เลยเห็นทิศทางการไปเลือกพัฒนาแบบนี้แต่ไม่ ฟังดีนะ ไม่ได้เกิดจากว่า real demand รัก river มากอยากได้แม่น้ำอยากอยู่อาศัยใกล้แม่น้ำฉันจะต้องเดินทางไกลแค่ไหนก็ไม่เป็นไรฉันทำงานอยู่ไหนก็ไม่เป็นไรฉันอยากอยู่ใกล้แม่น้ำเขาถึงพัฒนาไม่ใช่ แต่มันสอดคล้องกับราคาและการนำเสนอเขาเลยเลือกที่จะมาพัฒนาโครงการตรงวิวแม่น้ำนะครับโครงการตรงวิวแม่น้ำทำเลตรงวิวแม่น้ำแปลว่าอะไรเทรนด์ ความต้องการของคนใช่หรือเปล่าหรือจริงๆมันคือการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ของการพัฒนาเพื่อให้สอดคล้องกับ นักลงทุน ตลาด อะไรประมาณนี้แต่พอปรากฏว่าอย่างโครงการที่เปิดตัวใหม่ตัวแม่น้ำเปิดเนี่ยมันดันเป็นประจวบเหมาะกับจังหวะที่โครงการ Ready to Move อีกหนึ่งโครงการอยู่ติดแม่น้ำเหมือนกันเพิ่งเสร็จพอดีนะครับเพิ่งเสร็จพอดีมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแล้วพอไม่มีโครงการใหม่เปิดในช่วงปลายปีอ่ะมันก็เลยเหมือนมีแมสเซจอยู่กับ2โครงการเนี้ยวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับเราก็รู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วโครงการแม่น้ำมันมาเนาะคนคงอยากอยู่แม่น้ำใครอยากอยู่นะครับใครอยากอยู่ดีมาตรงนั้นอยากอยู่หรือเปล่าหรือเขาไม่มีตัวเลือกหรือเปล่านะครับตลาดแบบนี้นะครับพอนักลงทุนเนี่ยไม่มีอะไรจะเล่นเนี่ยนะครับเหมือนผมพูดตลอดอะว่าคนขายทองเนี่ยทองลงเขาก็ต้องซื้อทองทองขึ้นเขาต้องซื้อทองเหมือนกันนักลงทุนที่คุณเห็นว่าเป็นนักลงทุนแบบที่สม่ำเสมอลงทุนต่อเนื่องเนี่ยเขาพอตลาดแบบเนี้ยนะครับอะไรที่มี story อ่ะมีทั้งแม่น้ำมีทั้งราคามีทั้งอะไรเงี้ยเขาก็กระโดดเข้าใส่นะครับมันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่เป็นสายลงทุนนะครับนั่นคือสิ่งแรกที่ผมเตรียมมานะ ถามผมว่าวันนี้คอนโดมิเนียมเทรนด์แม่น้ำมาจริงหรือเปล่าผมว่ามันไม่ใช่หรอกครับมันไม่ใช่เรียกว่าเทรนด์นะครับมันไม่ใช่เรียกว่าเทรนด์โครงการริมแม่น้ำมันตอบโจทย์คนกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วมันก็วันนี้มันดันอยู่ในทำเลที่สามารถทำราคาในการพัฒนาและสามารถเรียกนักลงทุนได้และมี story ในการเล่าเรื่องได้ดีนะครับมันก็เลยเห็นกระแสที่เป็นแบบนี้นะครับเห็นกระแสที่เป็นแบบนี้แต่ถามว่าความต้องการของคนต้องการอยู่ตรงแม่น้ำไหมผมไม่ได้คิดขนาดนั้นผมไม่เชื่อว่าทุกคนอยากจะไปอยู่ตรงนู้นนะครับผมไม่เชื่อว่าทุกคนอยากจะไปอยู่แบบ แม่น้ำปลายปูนแล้วเดินทางเข้าเมืองลำบากอะไรเงี้ยผมว่าคอนโดมิเนียมฟังดีนะคอนโดมิเนียมเนี่ย ผมเคยทำรีวิวเกี่ยวกับโครงการที่อยู่ติดแม่น้ำหลายๆที่เนี่ย ผมชอบพูดเสมอว่าโครงการที่อยู่ติดแม่น้ำอ่ะนะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่อยู่รอบนอกนะครับที่ไม่ได้อยู่ตรง core หลักของตัว BTS ไม่ได้อยู่ตรง core หลักตรงการเดินทางที่มันสะดวกมากนักเนี่ย ผมตีค่าเหมือนคอนโดมิเนียมที่เป็นรีสอร์ทตามต่างจังหวัดเลยนะผมตีค่าแบบนั้นนะครับวัตถุประสงค์ในการซื้อเพื่ออยู่หลักๆอ่ะผมว่า มันมีสัดส่วนไม่ได้ 100% ขนาดนั้นส่วนใหญ่แล้วการซื้อโครงการเหล่านี้จะเป็นการซื้อเพื่อเก็บไว้พักผ่อนเก็บไว้อยู่อาศัยบางช่วงเวลานะครับมากสักกว่าจะเป็นการอยู่อาศัยแบบทุกๆวันประจำอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นผมว่าอย่าใช้คำว่าเทรนด์อย่าใช้คำว่า ตลาดมีความต้องการแล้ว Developer ไปพัฒนาผมไม่เห็นภาพแบบนั้นผมเห็นแค่ภาพว่า Developer ไม่สามารถสู้กับต้นทุนราคาที่ดินได้ไม่สามารถสู้กับต้นทุนการพัฒนาในเมืองได้นะครับ Developer ก็เลยต้องไปหาทำเลอื่นๆที่มี value ไม่ว่าจะเป็นทั้งแคมปัสไม่ว่าจะเป็นทั้งเป็นตลาดงานแหล่งงานแหล่งอาชีพหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำที่มีจุดขายในเชิงของ value ของตัวแม่น้ำนะครับแต่ถามว่าโลกจริงๆแล้วคอนโดมิเนียมมันตอบโจทย์อะไรเรานะครับมันตอบโจทย์อะไรเรามันตอบโจทย์เรื่องการเดินทางไม่ใช่หรอมันตอบโจทย์เรื่องของทำเลไม่ใช่หรอดังนั้น มันไม่ใช่เทรนด์ฟังดีๆมันไม่ใช่เทรนด์มันเป็นเพียงแค่จังหวะเวลาของการพัฒนาเท่านั้นเองนะครับโอเคนี่คือเรื่องแรกนะนี่คือเรื่องแรกนะครับ